This world shall know pain. Almighty push!
I got broads in Atlanta. Took the lean in the family. Credit cards and the scammers.
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายรหัสช่อง YouTube นะครับสามารถไปติดตามช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube ได้เลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยซื้อขายกันแบบไม่โกงไม่เกียร์นะครับให้ราคาแบบดีมากๆเลยนะพูดคุยแป๊บเดียวจบเลยนะฮะก็สามารถไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกามจำไซนั่นเองนะครับก็ในวันนี้เนี่ยอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยได้ทำโพสต์ของถามเพศนะฮะว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นเพศชายหรือเพศหญิงกันเนี่ยสรุปนะฮะว่าเพศชายเนี่ยเยอะมากๆเลยนี่ครับคือเกิน 90% ซึ่งผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะโอ้สงสัยช่องผมเนี่ยจะมีแต่ผู้ชายที่ดูอยู่นะฮะโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณรหัสนี้เนี่ยจากคุณทันไทยก่อนแล้วกันโอเคครับคลิปในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูคอเกียโรเนี่ยซึ่งจะบอกเลยว่ามันจะถึงยุคทองของเทพเกียโรแล้วเพื่อนๆคือเกียโรเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นตัวละครที่สามารถเพิ่มเกจหลอดเลือดได้นะฮะเนื่องจากคอของมันเนี่ยส่งผลกับเกจหลอดเลือดเยอะมากนะครับและการที่เกียโรเนี่ยส่งผลอย่างนี้เนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวที่ได้รับอิทธิพลก็คือเจ้านกฟีนิกซ์แมนนะฮะคือจานติแรงมากนะครับก็ใครที่เล่นนกฟีนิกซ์สาย ulti เนี่ยคือเป็นแบบสาย damage เนี่ยถือว่า ดีนะผมมองว่าดีนะครับเนื่องจากตัวละครของมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งเลือดหรอกนะฮะก็ขอแค่ให้ตัวมันตายเกิดแล้วก็มา ulti ก็พอแล้วนะฮะแต่ว่าครับอีกหนึ่งตัวละครครับที่มีความสำคัญต่อคอของเกียโรเนี่ยมันจะใกล้เข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะฮะก็คือเจ้าตัวละครตัวนี้นั่นเองเนี่ยขอให้ดูในที่ 6 แล้วกันนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัว จีนอส ssr นั่นเองนะฮะซึ่งผมเนี่ยจะพาพี่เนี่ยมาดูนะฮะว่า จีนอส ssr ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็พลังขนาดไหนนะฮะ นี่นะครับก็เป็นตัวละครอย่าง จีนอส ssr นั่นเองซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะใกล้เข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะฮะคือเพื่อนเนี่ยสังเกตนะครับว่า damage เนี่ยอยู่แค่ 470,000นะฮะแต่ว่าเพื่อนสังเกตเลือดเว้ยเลือดเกือบ6ล้านนะท่านผู้ชมนะและตัวละครอย่าง จีนอส นะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ damage เลยครับมันใช้แค่เลือดของมันในการ ulti และซึ่งเลือดของตัวละคร จีนอส ตัวนี้เนี่ยคือ ผมตีเป็นเลขกลมๆเลยนะคือ6ล้านนะฮะและพอบวกกับคอของเกียโรนะครับคือมันจะบวกเกจหลอดเลือดขึ้นมาอีกถึง 80% นะฮะ ใช่ๆถึง 80% นะครับและก็เมื่อรวมกันไปแล้วนะฮะซึ่งตัวละครจีนอสเนี่ยมันจะ ulti รุนแรงขึ้นด้วยนะครับคือมันบวกผลกับคอของเกียโรด้วยนะนี่เป็นข้อดีครับก็อย่างที่ผมบอกว่าตัวละครที่ได้รับอิทธิพลด้วยก็คือเจ้านกฟีนิกซ์แมนนั่นเองนะฮะคือเวลามันยิ่งสูญเสียเลือดเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่ง ulti แรงเท่านั้นเท่ากับว่าคอเกียโรเนี่ยส่งผลกับมันนะฮะแต่ว่ามีอีกหนึ่งตัวละครเพื่อนคือตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มีผลเหมือนกันเนื่องจากมันใกล้เข้าในเซิร์ฟไทยแล้วด้วยแหละนะฮะผมจะให้ดูเลยแล้วกันซึ่งผมในเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยังไม่มีเหมือนกันนะก็เป็นตัวละครที่ดีแล้วก็ติด meta ยาวเหมือนกันฮะนี่ครับเจ้าสุนัขเฝ้าบ้านเพื่อนๆสุนัขเฝ้าบ้านนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะฮะถึงแม้ meta ในของคอปูบอมเนี่ยตัวละครของมันเนี่ยก็สามารถเล่นได้อยู่นะฮะเนื่องจากสามารถปิดกั้นลูกไฟได้นะครับทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยไม่สามารถต่อเนื่องได้นะฮะแล้วก็รอซัดกลับหลัง2 turn นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับ2ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวละครที่ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยคือแบบโหดมากนะฮะถ้าเป็นพี่กายหรือว่า Nobody X เนี่ยทำนะฮะคือบอกเลยว่าสุดมากนะฮะโอเคครับเราลองมาเจอกับ เขาหน่อยแล้วกันนะฮะซึ่งผมเนี่ยจะไม่ใช้คอปู่บอมแล้วกันนะฮะเนื่องจากมันสามารถรับ ulti ของจีนอสได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูของคอปู่บอมนะครับว่ารับ ulti ของจีนอสแล้วเนี่ยมันจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคอเกียโรก่อนแล้วกันนะครับเอาใช้เป็นเกจหลอดเลือดหรืออะไรดี เอาเป็นเกจหลอดเลือดนั่นแหละนะฮะแล้วก็ตัวละครประมาณนี้นะซึ่งผมจะเอาตัวละครตัวเต็มของผมไปเลยนะครับแต่ว่าจะไม่มีคอของปู่บอมช่วยในการรับ ulti ของจีนอสนะฮะเพื่อนๆคอยดูนะครับว่ามันจะเป็นเช่นไรนะฮะโอเคเจอกับอันดับที่6นะครับพลังที่23ล้านนะ ก็ถ้าพลังทีมเต็มของเขาที่ตอนนี้เนี่ยคือเขาเอาตัวละครหลอกมาตัวหนึ่งก็คือเจ้าเกรวินนั่นเองนะฮะก็คือว่าง่ายๆผมเนี่ยเจอกับเขาก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยก็เอาเกียโรมาแบบ เกียโรผมไม่ได้ใส่ของด้วยเนี่ยนะโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็ตัวละครเขาประมาณนี้นะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรา เจอเขาแล้วกันนะครับโอเคตัวละครเขาที่น่ากลัวก็จะมีเจ้าโซนิกร่าง2ด้วยนะแล้วก็ยุง ssr นั่นเองนะฮะแล้วก็จีนอสร่าง2ก็ถือว่าร่างเขาเนี่ยน่ากลัวครับโอเคไปเจอกันหน่อยแล้วกันนะฮะตัวละครที่ผมกลัวของทีมเขาเลยก็คือเจ้าจีนอสนี่แหละนะฮะตัวเดียวเลยคือตัวปัญหาเลยนะครับ มาฮะก็ดูกันว่าฝั่งใครจะเร็วกว่าครับฝั่งผมเร็วกว่านะเพื่อนๆนะ เอ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยฝั่งเขาอาจจะตายใน one turn kill ด้วยนะเนี่ย ไปเลยฮะฝั่งผม buff ความเร็วก่อนเลยแล้วกันซึ่งถ้าผมชนะเขาเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับเนื่องจากผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดู ulti ของจีนอสอะ โอเคเกรวินเตะเข้ามาตีกระดูกหางสีทองไปฮะ ulti ของวัคซีนแมนร่าง2นะครับ เอ้ยจริงๆผมไปเจอเขาในร้านประลองได้นะเขาใช้ทีมเต็มนี่ฮะ ตึ๊บเข้าไปก่อนทีหนึ่ง ไปครับทาเซอร์เมื่อกี้ร่าง2เนี่ยฮะจะ one turn kill ได้ไหมไม่น่าจะได้นะเพราะว่าจีนอสเนี่ยเลือดไม่ค่อยยุบเลยนะครับ โอเคจีนอสก็เกือบตายแล้ว ตอนนี้จีนอสเขามีสถานะกระหน่ำอยู่ด้วยนะฮะเนื่องจากใน ulti รอบแรกเนี่ยมันจะรุนแรงมากๆเลยนะ โอ้โหจีนอสทนไม่ไหวอ้าว โอเคครับเพื่อนๆงั้นเนี่ยผมคงต้องเปลี่ยนตัวละครออกไปนั่นเองนะครับก็คงจะต้องเอาเจ้าหน้ากากหวานเนี่ยทิ้งไปนะครับ เอาซอมบี้แมนมายืนหน้าเล่นดีกว่า ไม่พอคออีกอ่ะกาโร่ไปแล้วกันนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะไปเจอเขาใหม่เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมไม่ได้เป็นตัวละครเนี้ยคือจริงๆถ้าเขาเป็นทีมเต็มผมสู้เขาไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเนี่ยไปดูเขาทีมเต็มตอนที่ผมใส่ทีมเต็มแล้วกันนะฮะนี่เนี่ยดูทีมเขาในแบบจีนอสก่อนแล้วกันนะ ซึ่งผมเนี่ยลองไปเจอเขาในทีมเต็มแล้วผมสู้ไม่ได้จริงๆโอเคครับเปิดมาฮะกาโร่ฝั่งผมเนี่ยได้ตีก่อนเลยนะนี่ขนาดไม่ได้อัพของให้มันเนี่ยมันก็เร็วมากๆเลยนะกาโร่อะไปแล้วฮะตีของเจ้ากาโร่ครับ ulti เข้าไปครับ ปึ้งเข้าไปที่1.6 ล้านเนี่ยฮะติดกระดูกหักสีทองกันไปเยอะเหมือนกันเกรวินเข้ามาเตะไปครับไม่เป็นไรมากมาเลยฮะตีของโซนิกร่าง2นะครับ ulti เข้าไปครับใส่จีนอสบึบเข้าไปนะครับเลือดหมดหลอดไปทีนึงฮะจีนอสรอการเกิดครับแต่ว่าเขาเนี่ยได้ตีแน่นอนฮะยุงฝั่งเขา ulti มาก่อนครับมาแล้วบึ้งเข้ามาได้ครับใส่เกียร์ลงผมไปที่8ล้านกว่านะฮะกาโร่ไล่เคากลับไปครับ เกวินเขาก็เตะกลับมาเนี่ยมาเลยฮะเจ้าโซนิกร่าง2ครับได้ ulti ต่อเลยใส่โซนิกของผมครับบึ้ง9.8 ล้านท่านผู้ชมของผมหายไปแล้วฮะเจ้าวัคซีนแมนร่าง2ขึ้นมาครับได้ ulti เข้าไปครับติดขอชิวแน่นอนฮะปึ้งเข้าไปครับบลึบไปทีหนึ่ง ซึ่ง โอเคครับแล้วไปที่หนึ่งมาเลยฮะเจ้าจีนอสล่าง2หรือว่าจีนอส ssr นั่นเองนะฮะเลือดถึง6ล้านกับคอเกียโรเด็กบึ้มเข้ามาที่16ล้าน damage นะท่านผู้ชมนะโอ้โหนี่ขนาดผมเนี่ยก็เอาตัวละครมานี่ขนาดมีแค่4ตัวนะถ้ามี6ตัวดีน่าจะขึ้น20ล้านกว่าเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าตัวละครของมันเนี่ยสุดมากๆเลยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้อยู่แล้วต่อมาครับผมเนี่ยจะให้เพื่อนดูค่า ผมเนี่ยไม่ได้เอาตัวละครที่มันเป็นตัวละครหนาๆอย่างเงี้ยไปผมอยากจะเห็นเหมือนกันว่าครับว่ามันจะโดน damage ของ <laughs> เจ้าจีนอสเนี่ยเท่าไหร่เอาตัวละครไปแบบให้ยืนพอยืนไหวหน่อยแล้วกัน โอเค เอ้ยปึ๊บโอเค แล้วก็เอาตัวละครไปแทนทัตสึมากิ วัคซีนลงไปลูกโอเคครับพลังทีมอยู่ที่9ล้านนะเราจะลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมเนี่ยจะโดน ulti ของเจ้าจีนอสเนี่ยเท่าไหร่นะฮะก็คือมันต้องหายไปก่อนนี่หว่า ตัวละครผมก็ต้องตายดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเจ้าซอมบี้แมนไปดีกว่า เอาซอมบี้แมนกับ นกฟีนิกซ์อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จะเอาเจ้าซอมบี้แมนไปตรงนี้ โอเคครับก็ประมาณนี้เราก็จะได้ยืนไหวแล้วไปพลัง10ล้านแล้วนะ ท้าสู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ฟืบ ชึงซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเจอกับทีมไหนวะเพื่อนตอนที่เราเจอกับจีนอสโหดๆอ่ะซึ่งมัน ulti ทีนึงเกาะผมหายเกาะปูบอมผมหายแล้วก็โดน ulti 30ล้านน่าจะทีมนี้แหละนะฮะ โอเคครับมาเริ่มต้นกันใหม่ฮะอยากจะเห็น ulti ของเขามาก มาครับยุงแดนตีก่อนเลย ซึ่งใส่เจ้านกฟีนิกซ์เนี่ยฮะไม่เป็นไรครับ ต่อมาฮะ เจ้าโซนิกร่างสองเขาก็ได้ ulti ใส่เจ้าซอมบี้แมนของเราครับ ซึ่งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะไม่เป็นไรมากจิ้มเข้าไป โอเคก็เลยวิ่งเข้ามาเตะปกติไปครับแทงท็อปอบลัดฟังผมได้ไปก่อนเลยฮะลูดไปหนึ่งที่มาเลยครับ ulti ของเจ้าจีนอสมันใช่ตัวนี้หรือวะท่านผู้ชมทำไมมันเบาจังวะตัวเนี้ย มาเลยฮะ ulti ของจีนอสนั่นเองนี่ฮะร่างสองเข้ามาครับบลึงเข้ามาครับ โอเค20ล้านท่านผู้ชม คือทีเดียวจบเลยนะคือถ้าได้ ulti ครบเนี่ยมันน่าจะถึง30ล้านได้อยู่นะซึ่งน่าจะเป็นข่าวเนี่ยแหละนะฮะที่ผมเนี่ยเคยเจอกับจีนอสอันดับหนึ่ง นี่ครับก็น่าจะเป็นข่าวจริง ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูในตารางอันดับนะฮะพลัง6ล้าน2นะครับ เลเวล106นี่หว่าไม่ใช่ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะ โอเคมาผิดตัวจริงด้วยนี่ฮะโอ้โหต้องตัวนี้นี่หว่าท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับคลิปหน้าแล้วกันอันนี้เนี่ยมันเป็นจีนอสที่ดาวเยอะกว่าแล้วก็ อัพขั้นสูงก็ด้วยนะเป็นกรอบแดง3จุดด้วยนะฮะโอเคเพื่อนๆสงสัยต้องมารอดูในคลิปหน้า